เลย มันก็ถ่ายทอดสดไปเลยแหละนะ
มันจะโดนบล็อกนะครับไปดู
อันนี้ของเพจ TikTok TikTok มันบล็อกแต่ว่าเพจไม่เป็นไร ใช่ไหมคะลูก โอ้โห โอ้โห อะแมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา อ้าว พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเหือดไฟลับตา อ้าว มันรีบตายขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว ว้าว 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 สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้แสนดีจะมารีวิวอะไรคะ แสนดีจะมารีวิว ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บค่ะ แสนดีชอบ แสนดีจะมารีวิวก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บค่ะพี่ๆ ขอบคุณหัวใจทุกๆดวงนะคะ ที่กดกระหน่ำกันเข้ามานะคะ หนูชอบสีอะไรคะ สีอะไรสวยคะ ขอบคุณค่ะ ได้ไหม แสนดี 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 เอ๋ แล้วชอบสีเหลืองแล้วคะ หรือสีอะไรดีคะลูก เอ๋ เห็นกล้องไม่ได้เลยนะ พามาไลฟ์แป๊บหนึ่งค่ะ โอเคไหม โอเคไหมลูก พาแสนดีมาไลฟ์แป๊บหนึ่งค่ะ เห็นหมวกหนูไหม มีหมวกหนูมีมังกรน้อยๆด้วยค่ะ ค่ะค่ะ ให้พ่ออุ้มไหม พ่ออุ้มแสนดีได้ไหมคะ พ่ออุ้มแสนดีให้หน่อย เรียกใครก่อน อุ้ย แสนดีเรียกพ่อแล้ว เร็ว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  แสนดีเรียกพ่อแล้วค่ะ
ลุงดีโน่ทักมาแล้ว
ลุงดีโน่ เดี๋ยวก่อน อ่ะ อ่ะ เร็วเร็ว อุ้ยแก้มพองแล้วนะ อืม นี่เลยเหรอคะ ยิ้มก่อน ยิ้มก่อน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานหน่อย เร็วพ่อ
อืม
เร็วเร็ว
อุ้มไปไหน
เนี่ย อุ้มเล่นตรงนี้
มา
มา ค่อยๆ ค่อยๆ
วิ่ง วิ่งอ้าว
มา <laughs> ใจเย็นใจเย็น
อ้า ว มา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 กันนะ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 
อืม
นะนะกัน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 นะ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 
มองแรงมาก มองแรงมาก
มา
อ่ะ อุ้มหนูหน่อย อุ้มหนูหน่อยนะ
ไป
ไหนคะ
อุ้มมา ตัวมีอะไร
<laughs> ตาเอ๋ ตาเอ๋ สวัสดีพี่ๆค่ะวันนี้วันเสาร์
อืม อืม ไม่หอมเหม็นข้าวอย่างเงี้ยครับ เหงื่อเหรอ
<laughs> เหงื่อค่ะ
อืม
<laughs> วันนี้หนูเพิ่งใส่หมวกเองนะ เหงื่อออกแล้วเหรอคะลูก อือ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เอาไหม
เอาอะไรอันนี้ อืม สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้แสนดีก็สี่เดือนแล้วนะคะ ไวมากๆ เวลาผ่านไปไวมากๆ อืม
อืม
จ๊ะเอ๋ อา แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน ทำได้ไหมลูก วันหนึ่งมันเปียกฝน ไหลลงจากบนหลังคา เห็นกล้องไม่ได้ เห็นกล้องแล้วจิกกล้อง ขอบคุณครับ ง่วงหรือยังคะ กินนมเสร็จแล้ว แสนดีกินนมเสร็จแล้วค่ะ
ถ้า ถ้า จับนอนจะนอนไหม
นั่งแป๊บหนึ่งก็ได้ อย่าเพิ่งนอนเลย เพิ่งกินไป กินนมแล้ว เลอแล้วค่ะ เอ๊ะ ทำไมคะ อยากไปไหน อืม อยากไปไหนคะ อืม <laughs> แบตแม่จะหมดละ พามาสวัสดีแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาเข้านอนแล้ว
อื ม อืม
เพราะว่าแสนดีเหรอฮะ
อืม อืม
ว่า ว่าอะไรนะคะ
อืม ไหนทีสิ
อ่า
มีอะไร
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้สิบเก้านะคะ
อืม
ก็จะครบสี่เดือน
อืม
อืม มองแต่กล้อง มองพี่ๆเหรอ
สีอะไร ฟ้า
หนูชอบ หนูชอบพี่จระเข้
พี่จระเข้ครกได ครกได
คอกครได
อะไรคุณจะอะไร อะไรนะ
แม่ก็เพิ่งตื่นเหมือนกันค่ะแสนดีก็กินนม <laughs>
อืม
อ่ะ อ่ะ จะนอนแล้วเหรอ จะนอนแล้วเหรอคะ
อืม อ๋อ
ฮะ เอาว่าว่าว่า
อืม อืม อืม
<laughs> คุณปู่เนี่ย คุณปู่มาไปแล้วเมื่อเช้านี้
อืม อืม
อือหื
อื
อ
ม
เหรอคะ คุณพ่อฟัดอีกแล้วเหรอคะลูก
อืมก็เขาอีกแล้วค่ะอ๋อ
เหรอคะ โอ้
นะอ๋อ
โอ้โห แอบถ่ายไม่ได้เลยเหรอคะลูก แอบถ่ายไม่ได้เลย เห็นกล้องไม่ได้ อะ แม่ไปทางอื่นก่อน อะ แม่ไปทางอื่นก่อน อะ มองพ่อ อะ ไอ้ ฮัชชา <laughs> เมื่อคืนโพธารามอ่าใช่ค่ะ ใช่ อากาศดีมากๆเลย เมื่อคืนไปร้องเพลงมา ยังไงคะลูก <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกคุยดิน ทำมาหากินตามประสาไก่เอ้ย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะใส่ชุดนี้ค่ะ เพราะว่าใกล้จะตรุษจีนแล้วนี่เห็นไหม แม่เป็นแผนกจัดหา อืม
อืมอืมอืม
ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
เอาอะไร
อุ้ยบ่นพ่อแล้ว
อืมเอาอะไร เอาอะไรจะเอาอะไร เอาไงดีเนี่ย เอาไงดีคะ
<laughs>
อืม อืม ไม่อยากนอนเหรอ ไม่เหรอ
ใครบอกว่าแสนดียิ้มอย่างเดียวแสนดีก็ร้องไห้เป็นนะคะ
ไม่เหรอไม่นอนสักทีไม่นอน
<laughs>
ไม่นอน
ตะเอ๋ แสนดีเขาก็มีหลากหลายอารมณ์นะคะ มีทั้ง มีทั้งหัวเราะแล้วก็มีทั้งร้องไห้ใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณแม่ก็ถ่ายแต่ตอนยิ้มมาเพราะว่า
เห็นไหม ได้ไหม
ตอนร้องก็เป็นแบบเนี้ย ตอนร้องเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายเออง่วงแล้ว
ไม่อยากนอน
ง่วงแล้ว
อ่ะโอ้ยอ่ะ
โอเค <laughs> ง่วงเหรอคะ ง่วงเหรอคะลูกใช่ไหมคะ อ๋อ แล้วไงคะ จะนอนเลยไหมล่ะ จะนอนเลยไหม เดี๋ยวแม่ปิดไลฟ์ให้ <laughs> คุณพ่อ แสนดีง่วงแล้ว
นี่อะไร
มือลอยละ
จะนอนเองไหม
ปะ
จะนอนเองไหม เราไม่ต้องอุ้มนอนได้ไหม
โอโอก่อนไหมคะ โอโอก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวแม่โอโอไหม
ไม่ต้องอุ้มนอนได้ไหม
โอโอได้ไหมคะ เนาะโอเคไหม นะ โอเคได้เลยเดี๋ยวแม่โอโอก่อนนะ พอนอนพอโอโอแล้วแล้วเราก็มานอนเองโอเคไหมคะ
โอเค
<laughs> ป่ะไปนอนกันดีกว่า
ง่วงง่วง
ไว้ทำไมเบอร์ล่ะ
ง่วงสุดๆนะ
อืมมาแม่อุ้ม มาแม่อุ้มนอนค่ะ <laughs> ดูดูทำหน้าดูทำหน้า ไม่พอใจแล้วนะ อยากเห็นหน้าตอนไม่พอใจไหมคะ เห็นอีกมุมหนึ่งตอนที่ไม่พอใจเป็นไงคะ
อืมอืม
<laughs> ปะ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
อืม
ปะ <laughs>
หนูมีสอง อารมณ์เหรอลูก
ใช่ก็หนูง่วงแล้วไง
โอเคโอเคอ่ะจุ๊บจุ๊บมาสิจุ๊บจุ๊บมาโอเคค่ะ
บอกแล้วว่าง่วง
อ่าโอเคค่ะจุ๊บจุ๊บค่ะ ใส่ไหมใส่มา
บอกแล้วว่าหนูง่วงค่ะใช่ไหมลูกอ่ะเพลินเพลิน เพลินเพลินไปกล่อม
อืม โอเค อืม
เวลา เขาอ่าเขาเรียกว่าอะไร ก่อนก่อนที่เขาจะนอนเขาก็ ใช้จุบๆเขาก็จะเพลินเพลินแต่เวลานอนแล้วเขาก็บ้วนทิ้งบ้วนไกลมากบ้วนแบบกระเด็นเลย <laughs> อันนั้นคือจมูกใช่ไหมคุณพ่อสอนสิ
Nose mouth ปาก ปาก mouth คาง ปาก
แต่เวลาไลฟ์เพจนี่กล้องหลังไม่ค่อยได้ยินเสียงนะได้ยินแต่กล้องหน้า
ปาก หึ
ใช่แสนดีหลากหลายอารมณ์อ่ะพี่พี่ช่วยกล่อมหน่อยได้ไหมคะ
ปาก ปาก หึ จับไป
เวลาเขาง่วงเขาก็จะอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบบอกให้รู้อาการว่านี่คือง่วงนะเขาก็จะแบบ
อืม
งอแงนิดหน่อยให้รู้ว่าง่วง
อืม
ตกเย็นตาเขาก็จะแบบปรือเลย การโฟกัสเขาก็จะช้าลงนะคะ
อืม งาน
<laughs>
งานงาน อืม
นี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ น้องน่ารักขึ้นทุกวัน
อ๋อเหม็นปากใช่ไหมลูกเหม็นปากนะ
อ๋อ <laughs> ไปกินอะไรมาคะ <laughs> คู่แฝดเขากล่อมกัน ทำไมหน้าเหมือนกันเลยนะ เอ๊ะ ใครนะ ทำไมหน้าเหมือนกันขนาดนี้นะ สลับ
อะไรลูก
บาย
เอามานอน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 เอานอนตรงไหนนอนตรงไหน โอ้โอ้ ปิดไฟ ปิดไฟไหม
<laughs> ง่วงไม่ไหว ง่วงไม่ไหว
เอาตรงไหนนอนเลยไหม
ฮะ อุ้มก่อนดิ ให้หลับก่อน มา เขาอุ้มให้ ถือค่ะพ่อ อ่ะ วางไว้ก่อนก็ได้ มา อ่ะจ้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 ะ <laughs> เห็นอะไร
อยากเห็นไหม เห็นที่แล้ว
เห็นหน้าเขาแล้วหัวฟูมาก อ่ะจ้ะจ้ะจ้ะ
แล้วให้ทำอะไรนะอันนี้คือให้ทำอะไร
ไปละ แบตจะหมดละ บ๊ายบายนะคะอาแสนดีบ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบายนะคะ แสนดีขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ไม่ไหวละค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วค่ะ ไปนอนก่อนนะคะ
โอเคเดี๋ยวกลับมาดูใหม่นะลาแซนดี้ไปนอนก่อนนะครับทุกคน
บ๊ายบา ย เดี๋ยวตอนเย็นใส่แต่งตัวสวยๆให้ดูค่ะ
โอเคค่ะแซนดี้บ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่โฟกัสแล้วบ๊ายบาย
ไป